รู้ไหมครับว่าถ้าเรานอนไม่พอเนี่ยมันส่งผลกระทบกับเราถึง 25 อย่างด้วยกันเลยนะครับมาลองฟังกันไปเร็วๆว่ามันมีอะไรบ้างปวดหัวตัดสินใจผิดพลาดอารมณ์แปรปรวนไม่มีสมาธิไม่มีความสุขปวดเรื้อรังภูมิคุ้มกันต่ำลงพูดจาไม่รู้เรื่องขี้ลืมอายุสั้นลงระบบย่อยอาหารมีปัญหามีอาการเฉื่อยชาเรียนรู้ช้าลงอ้วนขึ้นแล้วก็เซ็กเสื่อมโรคมะเร็งเป็นหวัดปัสสาวะบ่อยโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวลดประสิทธิภาพของวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปโรคหัวใจทำอะไรได้ไม่เต็มประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์ในร่างกายผิดปกติและ 25 เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุครับโอ้โหแต่ถ้าผลกระทบมันเยอะขนาดนี้นะมารีบพักผ่อนกันให้เต็มที่ดีกว่าครับแล้วการพักผ่อนให้เต็มที่นั่นหมายความว่าเริ่มตั้งแต่เข้านอนจนตื่นเนี่ยเราหลับตลอดทั้งคืนเลยแต่หลายๆคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้ก็ได้นะครับบางคนอาจจะตื่นมาเข้าห้องน้ำทั้งคืนแล้วกลับไปนอนอีกครั้งหนึ่งก็โอ้ยนอนไม่หลับซะแล้วกว่าจะนอนหลับก็ใช้เวลานานพอสมควรมันทำให้เราตื่นขึ้นมาเนี่ยร่างกายพักผ่อนได้ไม่เต็มที่แล้วก็ไม่สดชื่นทำงานทั้งวันก็จะรู้สึกว่าทำไมสมองมันช้าอย่างนี้ผมเองทำงานเป็นวิทยากรเวลาบรรยายก็ต้องใช้สมองตลอดเวลาแล้วความคิดก็ต้องลื่นไหลด้วยมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้เลยถ้าผมเนี่ยนอนไม่เพียงพอแล้วยิ่งอายุมากขึ้นไออาการที่ตื่นหลายๆครั้งในช่วงกลางดึกเนี่ยก็มีเยอะขึ้นด้วยแต่ช่วง 5-6 วันมาเนี่ยผมนอนหลับได้ทั้งคืนแล้วถามว่ามีรู้สึกตัวตื่นขึ้นบ้างไหมก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วก็หลับได้ภายในช่วงเวลาไม่กี่นาทีแค่นั้นเองมันเลยทำให้ช่วงเช้าผมตื่นมามีความสดชื่นทำงานเป็นวิทยากรบรรยายหัวสมองก็ลื่นไหลทำงานได้เต็มที่ซึ่งตัวช่วยของผมก็คือตัวนี้แหละครับ Herb Plus Deep Sleep แน่นอนตรงตัวเลยครับ Deep Sleep แปลว่าหลับลึกแล้วมันจะทำให้เราพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ไม่ใช่สารเคมีสกัดอะไรใดๆเลยนะครับเพราะมันเป็นสมุนไพรมีทั้งคาโมไมล์ลาเวนเดอร์ไม้จันทร์กุหลาบ citrus วานิลาสมุนไพรทั้งนั้นเลยถามว่าวิธีใช้เราใช้กันยังไงตอนเวลาก่อนที่เราจะนอนเนี่ยเราก็ฉีดเข้าไปที่หมอนหรือไม่ก็ฉีดเข้าไปที่เสื้อผ้าสักปืดสองปืดใครกำลังเจอปัญหาเรื่องนอนน้อยนอนไม่พอหรือว่าคนรอบข้างของเราคนที่เรารักกำลังเจอแบบนี้ปักตะกร้าไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจัดเลยครับ